เห็นได้ชัดอาการน่าเป็นห่วง โซเชียลเตรียมคอแตก นาย ณภัทร เตรียมออกงานคู่ครั้งแรกกับแฟนสาว เป็นคู่พระนางที่ถูกจับตาความสัมพันธ์มุ้งๆมิ้งๆมาตลอด ระหว่างนาย ณภัทร เสียงสมบุญ และใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ ล่าสุดหนุ่มนายก็ได้เปิดใจผ่านสื่ออีกครั้ง อัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ที่เดินหน้าทำคะแนนเต็มที่ รู้ที่ทุกคนแซวว่าที่เขยหลังอวยพรวันเกิดคุณพ่อฝ่ายหญิง ทั้งนี้หนุ่มนายได้เปิดใจเตรียมออกงานคู่ใบเฟิร์นครั้งแรกด้วย โดยเจ้าตัวได้เล่าสู่กันฟังว่า วันที่ แปด พฤษภาคมมีงานคู่ครั้งแรกด้วยครับ ผมตื่นเต้นนะ แค่เห็นชิ้นงานที่ออกมาก็ตื่นเต้นแล้ว รอดูว่า feedback มันเป็นยังไง เพราะเราสองคนเต็มที่ ซีนหวานๆจะมีไหมต้องไปรอดูวันที่ แปด ครับ เป็นครั้งแรกที่เราออกงานคู่กัน ถามว่าผมจะเขินไหม ผมว่าน่าจะมีครับ แต่ผมว่าต้องรอดูวันที่ แปด ครับ ถามว่าจะโดนแซวจนเสียทรงไหม ทรงอย่างแบดใช่ไหมครับ หัวเราะ รู้ว่าคนนี้เขาจะเก๊ก ผมก็คงขำๆสนุกๆ แต่ว่าชิ้นงานนี้เป็นงานที่เราตั้งใจทำกันทั้งคู่ งานนี้เตรียมคอแตกกันได้เลยค่ะ เพราะว่าจะต้องมีโมเมนต์หวานๆของพ่อหนุ่มคลั่งรักคนนี้ให้ได้เห็นเป็นแน่